สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันครับ มันคือ McFarlane Toys DC Multiverse Batman จาก The Dark Knight Death Metal นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องใสนะ สามารถส่องเห็นข้างในได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ของ DC Multiverse นะครับติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชื่อของ Batman นะครับติดไว้ตรงนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ DC Multiverse นะครับเป็นชื่อ Batman แล้วก็เป็นโลโก้ของ McFarlane Toys แบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเขียนไว้นะครับเป็น Batman นี่ครับ Dark Knight Death Metal นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์โลโก้ของเขานะครับก็เป็นซีรีส์ Dark Knight Death Metal นั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีพวกโลโก้อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะให้ดูเกี่ยวกับเป็นภาพ art นะครับ เป็นตัว art จาก comic นะครับก็เป็นตัวของแบทแมนนะครับกำลังขี่ตัว Batcycle อยู่นะครับแล้วก็จะมีในเว็บบอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับพอเราแกะออกมาจากกล่องแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวของแบทแมนตัวนี้นะครับก็จะมาในหัว comic ของ Dark Knight Death Metal นะครับเป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่จะเป็นการ reboot จักรวาลของ DC อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นในยูนิฟอร์มนะครับเป็น costume ชุดที่อยู่ในซีรีส์ของภาคนั้นนั่นเองนะครับโดยที่แบทแมนของภาคนี้เนี่ยเขาได้ตายลงไปจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับแต่ที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาได้ใส่แหวนของ Black Lantern นะครับเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูการปั้นและการลงสีนะครับถือว่าทำออกมาได้โคตรสวยเลยนะผมดูจากแบบโดยรวมนะโดยรวมแบบสวยมากนะครับปั้นออกมาได้ดีมากๆนะครับในส่วนของหน้านะครับแบทแมนก็จะทำมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมีทำตาแบบหลีๆหน่อยนะครับเป็นตาเล็กนะไม่ได้เป็นแบบตาใหญ่มากนะครับเป็นสีขาวนะแล้วก็ paint พวกปากพวกคางอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะประทับใจอยู่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ผมเสียดายตรงที่เขาขีดเส้นดำอะครับที่ปากอะเนาะเออเสียดายแค่ตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าไม่ขีดเส้นดำๆแบบนี้มันน่าจะ work อันนี้อันนี้มันดูเหมือนแบบเป็นการ์ตูนไปหน่อยครับปั้นหน้ากากอะไรอย่างนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับหน้ากากต่างๆหูของค้างคาวก็จะเล็กๆนะครับไม่ได้สูงมากนะครับ ทำมาประมาณนี้ detail งานอะไรนี้ถือว่าดีมากนะครับนี่ไม่ได้เป็นเรียบๆนะก็จะมีเหมือนกับเป็น texture หน่อยๆนะครับ ทำไว้นะโดยรวมถือว่าปั้นมาได้สวยมากนะครับใต้คางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วในส่วนของช่วงคอเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำมา ผิวก็จะคล้ายๆเหมือนกับตัวของหน้ากากที่สวมไปนะครับ ผิว texture อะไรเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับส่วนหน้าอกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มีโลโก้แบทแมนตรงนี้นะครับมันสามารถถอดออกได้นะแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นการติดกาวตรงเนี้ยมันจะติดกาวไว้อยู่ก็อันนี้กาวหลุดแล้วก็ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ นี่ โลโก้แบทแมนก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับทำติดไว้คือเขาทำ body มาก่อนทำอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็เอาผ้าคลุมเนี่ยมาสวมอีกทีนึงแล้วก็ติดกาวเข้าไปนะครับมันเลยทำให้แบบอยู่แน่นๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุดของแบทแมนนะครับ สีเทาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี texture งานด้วยนะครับ มีรายละเอียดงานด้วย ไม่ได้ทำมาเป็นเรียบๆปกตินะครับ ถือว่าสวยมาก มีการไล่เส้นแบบปั้นเป็นเส้นๆอะไรของเขาก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยนะ เออ ดีมาก โลโก้ก็เท่นะครับ ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมนะครับ เสื้อโค้ทของเขาเนี่ยสวยมากนะครับ ก็ทำออกมาเป็นแนวแบบเมทัลหน่อยนะครับ สวยมากนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำมีอะไรอย่างเงี้ยทำมาเป็นยางเหมือน soft นะครับ ไม่ใช่ผ้าหนังเทียมนะ แต่คือแบบ texture งานคือแบบสุดยอดอ่ะ เออ ทำได้ดีมากนะครับ นี่ โดยรวมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทำเป็นแบบนี้นะ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ นี่เอาไว้ไปเกี่ยวไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็มีลงสีเงินด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ไอ้เสื้อด้านนอกของเขาเนี่ย ก็จะเป็นสีดำล้วนนั่นแหละครับ ไม่ได้มีลงสีอย่างอื่นมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำมาเป็นแบบนี้แหละ นะครับนี่ แล้วก็ลำหนามอะไรนี้ก็ทำมาได้สวยดีนะครับ ปั้นมาโดยรวมเหมือนแบบเหมือนหนังเทียมของแท้เลยนะ เออ เหมือนหนังพวกหนังเทียมหรือหนังแท้ครับ แต่ว่า เออจริงๆแล้วมันเป็น พวกยางเหมือนซอฟอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนของช่วงแขนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มี texture งานนะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับ เอ่อ เหมือนอะไรรัดแขนไว้นะครับนี่ ถือว่าสวยมากนะครับ texture งานนี้สุดยอดจริงๆ แล้วก็ในส่วนสนับแขนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทำเป็นเหล็กอะไรแบบนี้ก็ลงด้วยสีเงินนะครับ อาจจะมีการแบบ wash ด้วยสีดำหน่อยๆนะ แต่ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็ happy อยู่ ส่วนข้อมือก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยนะ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะนี่ ออกมาโอเคมากนะครับ ในส่วนของเข็มขัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ของแบทแมนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหัวกะโหลกนะครับ ติดไว้นะ ซึ่งสวยมากนะครับทำอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ soft นิ่มๆนะครับ นี่ดัดได้นะครับ ก็จะเป็นหัวกะโหลกที่ทำออกมาได้สวยมากนะนี่ทำถึงด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวยกให้ดู นี่เป็นไง สุดจัด สุดจริงตัวนี้บอกเลยนะครับ ส่วนกางเกงสีเทาเขานี่ก็ยังมีลาย texture อยู่นะครับ มีอยู่แล้วก็จะมีการทำเหมือนกับเป็นหนามเนี่ยแหลมๆเนี่ยเป็นเหล็กๆเนี่ย ไต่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 ลงมานะครับ พอมาในจุดของส่วนนี้นะครับ ก็จะ มีการลงสีดำนะครับ ให้มันสวยขึ้นนะครับ นี่เป็นสายรัดแบบนี้นะครับ ลามมาถึงด้านหลังเลย ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าสีที่เขาลงเนี่ยจะลงแค่ด้านหน้านะ ไม่ได้ลงไปถึงด้านหลังนะครับ ก็งงเหมือนกัน ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวผมคงจะไปลงเพิ่มเองแหละ ให้มันสวยขึ้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ ส่วนบูทด้านหลังนะครับ ก็จะทำมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีการทำเป็นเกล็ดอะไรแบบนี้อยู่นะครับ เป็นน้ำหนามเป็นอะไรเงี้ย ก็ทำมานะครับ แล้วก็จะมี texture งานด้วยนะครับทำให้เหมือนเหมือนกับเป็นบูทหนังมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีสนับหัวเข่านะครับ ที่ทำเป็นเหมือนกับโลโก้แบทแมนใหญ่ๆนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีการทำสายรัดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ มันดูเหมือนกับเป็นหนังจริงๆอะเนาะ เออทำ texture ทำอะไรเนี้ย เหมือนหนังเทียม หนังแท้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งสวยมากนะ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เป็นหนังนะ แล้วก็ใต้เท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี detail งานประมาณนี้ นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ของแถมที่ให้มานะครับ อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของ stand นะครับ อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ ดี ซี นะครับ แล้วก็มีตรงจอยตรงนี้เอาไว้ไปเสียบอยู่ตรงใต้เท้านะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับ แถมมาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นรูปของแบทแมนนะครับ ก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับ เป็นเขียนไว้ Batman The Dark Knight Death Metal อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นภาพ art ประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น Data File นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ บอกประวัติอะไรประมาณนี้นะครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเคียวนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ ทำออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ ด้ามจับเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะมีตัวใบมีดอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่ detail งานเนี่ยสุดยอดมากนะครับ นี่ทำมาเป็นเหมือนกับเป็นไม้เนาะ แล้วก็เหมือนกับมีผ้าพันหรืออะไรพันอย่างเนี้ย แต่ว่าผมงงตรงที่ว่าทำไมแบบตรงอะไรที่มันมีพันไว้เนี่ยมัน เอ่อ มันลงเป็นสีน้ำตาลหมดเลยอ่ะ มันไม่ได้ลงเป็น แบบทำสีอื่นนะครับ จะถือว่าโดยรวมคือสวยมากนะครับ แล้วก็ ใบมีดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีถลงถลอกอะไรอยู่นะครับ มีเหมือนแบบ detail งานแบบ ทำมาเหมือนถลอกบ้างอะไรบ้างเนี่ย คือแบบมีการใช้งานมาแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้คมกริบนะครับ เนี่ยมีการบิ่นการแตกหักอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ สามารถที่จะให้ตัวแบทแมนใส่ได้นะครับ เราก็แค่ยัดใส่ไปในข้อมือแบบนี้เลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ก็เหมือนกับในตัวของต้นฉบับนะครับ ที่เขามีใช้อาวุธตัวนี้ด้วยนะครับ ก็แถมมาให้นะ สามารถที่จะเอามาจับถือแล้วก็โพสท่าเท่ๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ มาดูเรื่องจุดขยับนะครับ หัวเนี่ยเงยได้นะครับ แล้วก็ก้มลงได้นะ เอียงซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ แขนเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ อาจจะขยับยากเพราะว่าติดพวกดีไซน์ พวกเสื้อคลุมด้านนอกของเขานะครับ ยกแขนขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ นี่ยกแขนขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าออกได้เล็กน้อยนะครับ นี่ สามารถเข้าออกได้เป็นเหมือนกับ butterfly อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Biceps นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วก็ข้อศอกนะครับจะเป็นสองจังหวะแบบนี้นะครับ พับได้แบบนี้เลยนะส่วนข้อมือเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบเข้าออกขึ้นลงอะไรแบบนี้ได้นะครับส่วนหน้าอกเนี่ยก้มได้ประมาณนี้นะครับ ก้มได้น้อยมากนะเงยไปด้านหลังเนี่ยได้จะเยอะอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันติดเสื้อคลุมนะครับมันเลยทำให้การขยับในส่วนของช่วงหน้าอกเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับเอียงซ้ายขวาแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบเลยนะครับส่วนเอวเนี่ยก้มลงเอียงซ้ายขวาแล้วก็ขยับได้เล็กน้อยนะครับขาเนี่ยเตะไปด้านหน้าได้นะครับเตะไปด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็กางขึ้นได้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็น่องบนเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับหมุนได้ประมาณนี้นะแล้วก็หัวเข่านะครับพับได้สองจังหวะแต่ว่าได้ประมาณนี้ นะครับข้อเท้านะครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมขึ้นลงอะไรแบบนี้เอียงซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ปลายเท้าเนี่ยสามารถพับขึ้นได้นะครับจุดขยับตัวนี้ถือว่าเอามาโพสเล่นได้อยู่นะครับมันอาจจะมีการติดในส่วนของเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะครับจับท่าโพสต่อสู้อะไรเงี้ยพอได้อยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่ นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับในความรู้สึกของผมนะครับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับปั้นออกมาได้สวยมากตรงนี้ผมชอบมากเลยแล้วก็ในส่วนของการลงสีก็ลงสีออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในบางจุดนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะอิงในตามฉบับ comic ให้มันมากๆนะครับก็เลยอาจจะมีการลงสีที่รู้สึกว่าแปลกไปนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรยังรับได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องจุดขยับนะครับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับตามมาตรฐานของ McFarlane เลยออกมาได้ดีมากๆไม่ได้มีจุดตรงที่มีความรู้สึกว่ามันเออขาดไปอะไรเงี้ยโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่อีก ห้าพัน ปี